อ่ะไฟแนนซ์ผ่านอีกหนึ่งคันนะครับ ก็ยินดี กับน้องบิ๊กแล้วก็ครอบครัวด้วยผมคุณแม่คุณพ่อด้วยครับมาออก Honda Freed นะครับที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับไม่ผิดหวัง หารถสวยๆหารถซิ่งแต่งสวยหารถโครงสร้างเดิมนะครับ เดิมๆไม่ติดแก๊สสบายๆเลยนะครับเฮงๆรวยๆ ครับพ่อ
อะไรบ้างครับปุ่มพวกนี้
ปุ่มไม่มีอะไรพ่อเป็นปุ่ม Defi ปรับธรรมดาก๊อฟอธิบายพ่อฟังพ่อไม่ต้องไปปรับมันพวกนี้
มันเป็นปุ่ม Defi ครับ
ใช่พ่อ
สามารถปรับสีปรับอะไรได้
ปรับตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย พ่อขับอย่างเดียว
ไฟมันก็จะดับไฟ
ใช่เวลาเปิดประตูก็ดับ
อ๋อ ปุ่มนั้นก็อธิบายหน่อย
อ๋อก๊อฟปุ่มอธิบายให้พ่อหน่อยแล้ว
ตัวนี้
ประตูสไลด์ไฟฟ้า
ปรับข้างกระจกซ้ายขวาตัวนี้
นะครับนี่นะครับ
ลองทำให้พ่อดูหน่อยก็ได้
ใช่นั่นแหละพ่อเห็นไหมนั่นแหละออกฝั่งนู้นแล้วนะครับ
เออ นี่
slide door นี่ฝั่งนี้ slide door
แล้วก็ปิด
นะครับผม นะยินดีด้วยนะครับผมยินดี ต้อนรับน้องบิ๊กและก็คุณพ่อคุณแม่นะครับเข้าสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับขอให้ใช้รถอย่างมีความสุขในทุกๆวันนะครับ เฮงๆรวยๆหมานๆนะครับโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัย ซื้อไปใช้ขอให้รวยรวยรวยนะครับรวยอยู่แล้วก็ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับ นี่ครับนี่กำลังให้ เคก๊อฟนะครับ training วิธีใช้นะครับมีหลายปุ่มปุ่ม slide door ไฟฟ้า นี่นะครับผมมาซื้อรถที่กู๊ดคาร์ซิ่งไม่ผิดหวังแน่นอนครับเฮงๆรวยๆโชคดีมีชัย ยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยกับน้องบิ๊กนะครับ โอ้โหวัยรุ่นยุคนี้บอกแล้วครับมีดี รถครอบครัวต้องการซื้อขายแลก turn มานะครับยินดี มาเลยมาเลยมาเลยนะครับยินดีเลย ยินดีเลยยินดีเลยนี่ครับถ้าเห็นรอยยิ้มนะครับ เราก็สุขใจไปด้วยนะครับ โอ้โหโคตรเท่นะครับผมนี่เจอคุณพ่อสายซิ่งนะครับ น้องบิ๊กดีใจไหม
ใช่ครับ
แป๊บเดียวนะพี่นะจัดไฟแนนซ์นะ วันเดียวรู้เรื่องนะครับนี่มี สุดยอด
ยังนึกว่าคุณพ่อจะหัก
นึกว่าคุณพ่อจะขับไปเลย ครับมาบอกคุณพ่อหน่อย นี่นะครับโอ้โหเดี๋ยวให้น้องบิ๊กสุดหล่อนะครับ จัดให้ นี่โอ้โหโคตรหล่อเลยครับ แต่งให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ยังมีนะครับผมนี่ยังรับซื้อเขาอีกจำนวนมากนะครับ Freed ใครต้องการขายนะครับมาติดไฟแนนซ์เดี๋ยวเราปิดให้นะครับ ซื้อง่ายจ่ายสดแล้วติดไฟแนนซ์เราปิดให้ทันทีนะครับที่กู๊ดคาร์รถซิ่ง มาเลยมาเลย เบกยินดีด้วยนะครับสวัสดีน้องเฮงๆโชคดีโชคดีนี่นะครับ นี่เจอคุณพ่อครับ ทดลองการใช้นะครับได้รถครอบครัวนะครับ ของ rare item ไปแล้วนะครับตอนนี้สำหรับ Honda Freed นะครับนี่ยังมี นี่ นู่นฝั่งโน้นก็มีนะครับ เห็นไหมครับ เพียบครับมาเลย เหลือ เยอะแยะมากมายครับ หาเข้าเรื่อยๆนะครับ ใครต้องการซื้อขายแลกเทิร์นมา ยินดียินดี นะครับ มาเลยมาเลย โอเคนะครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับ นี่ บรรยากาศการรับรถนะครับอบอุ่นอบอุ่นนะครับที่กู๊ดคาร์รถซิ่ง ยินดีเลยเฮงเฮงรวยรวยโชคดีมีชัยครับ คุณพ่อน้องบิ๊กแล้วก็คุณแม่ด้วยครับผม โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วย แจ๋วระบบไฟนะครับ ใช้ได้หมด อ้าวรวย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  ไปแล้วนะครับ อีกคัน ยังมีสต็อกนะครับ37ก็ยังมี มีฝั่งโน้นก็มีสาขา2นะครับ ต้องการซื้อขายแลกเทิร์นมาได้เลยนะครับผมยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านทุกคน นะครับยินดีต้อนรับน้องบิ๊กเข้าสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยเนาะ เฮงๆรวยๆนะครับโชคดีมีชัย สต็อกก็ยังมี เลือกซื้อได้เลยนะครับ หรือว่ารถต้องการจะขายรถนะครับรถติดไฟแนนซ์โทรหาเราได้ครับ 099-456-2455 087-584-842 นะครับโทรเข้ามาได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับผม ยินดีเลย นะครับ โอเค พบกันใหม่ในคลิปหน้าคันหน้านะครับ ขอบคุณครับฝากติดตามด้วย ช่องรถซิ่งกู๊ดคาร์แล้วก็เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ ในช่อง YouTube ก็มีนะครับ ในเว็บไซต์ก็มีนะครับ เราครบวงจรนะผมโอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย